สวัสดีชาว เอส เอฟ Channel วันนี้เราจะมาลงแรงกัน ไปจ้า วันนี้เรามาลงกับแฟนจ้า เปิดเสียงให้สุดนะตอนดูอะ วันนี้ก็มาในชุดเลื่อนขั้นนะ โหเพิ่งเลื่อนขั้นตอนเหลือสิบวันสุดท้ายอะเพิ่งซื้อที่มันลดราคาร้อยยี่สิบเอ็ดอะเราเริ่มเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงละไป ไปจ้าไป วันนี้มาลงแรงกัน ใครชอบใช้ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ อ่ะ คอมเมนต์ด้วยนะ เราไม่ชอบ มันไม่มี skin อ่ะ มันเหมือนปูมันเหมือนปืนยิงยุงเอาจริงๆ แล้วแต่นะ ถ้าถ้าใครไม่ชอบก็ อย่าด่า ถ้าใครชอบก็อย่าด่าเรานะ ไม่ด่ามาเนาะ มาเล่นแบบเอาฮาๆสนุกสนุกนะ อย่าว่าเราไก่นะ เราก็แบบพยายามพัฒนาฝีมืออยู่นะ เพื่อที่ได้มาแบบ เพื่อที่จะได้มาทำให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะว่าแบบ เราทำได้ เราเล่นได้นะ ถึงจะมีผู้ติดตามแค่ห้าคน แต่เราก็จะทำให้ห้าคนนี้ดูว่าเราแบบ เจ๋งแค่ไหนอะโอเค ไปเร็วทุกคน เอ้ยไม่ วันนี้ไม่ได้มาลงแล้วนะ เจอเพื่อนเราขอโทษเราผิด เอ๊ะ หรือว่าลงวะ ลืมไปละ เจอเจอดีเจอดี น่าจะเจอนะ ไปกัน จังหวะนี้ฟาร์มของเรื่อยๆจ้า ไม่รีบเท่าไหร่หรอก <laughs> เราไม่รีบ เราไม่รีบ รอแฟน รอแฟน แฟนเรามันฟาร์มอยู่ วงบีบนะ เราแนะนำนะสำหรับคนที่ชอบเล่นนอกวงหรือว่าแบบ กลัวคนไม่กล้าบวกไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราแนะนำนะเล่นนอกวงนะ สายฟรีนะ เราก็สายฟรีนะ เอ้ย เอ้ย สายฟรีนะ หรือว่าคนที่มีแบบสายฟรีที่แบบมี เอ หนึ่งสองสี่ ที่มันแบบที่เขาแจกตอนนั้นนะนะ แจกตัวละครอะนะ ก็เอาไปเลยแบบเอา เอ หนึ่งสองสี่ นะ แล้วก็แม็กซิม แล้วก็เคลลี่ แล้วก็ฟอร์ดนะ นี่แหละเอาเรื่องเลยนะ นี่เจอเพื่อนจ้า สุดท้ายนี่ฮี่เป็นฝูงเลย
พี่พงษ์ช่วยติดตามให้นะ
ฮะ สุดท้ายเราได้แล้ว บวกสี่สิบแปด เพื่อนเราไปยิงเพื่อนเขา
จะบินขึ้นไป
<laughs> บ๊ายบาย
อวกาศ